ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย ผิดไป พลาดไป ที่ทำกับเธอวันนั้น ฉันเข้าใจ หากว่าเธอไม่คิดรักกันโกรธฉัน เกลียดฉัน ฉันก็ไม่
ไปสยามเฟิร์สทัวร์ค่ะ
ครับ
มีปัญหาอะไรเนาะ
เอ่อ คือ คือ
คือนึกแล้วว่าต้องมาฟอร์มเนี้ย ลืมเอาเงินมาบ้างละนี่มันหลอกกันนี่
เปล่านะ ขอโทษนะพี่ คือหนูลืมเอาเงินมาจริงๆอะ
สิบแปดมงกุฎใช่ไหม ไปเลยไปโรงพักเกลียดไอ้พวกหากินแบบเนี้ย
ไม่ไปอะ
ไปเฮ้ย
รับเงินนี้ไปแล้วรีบกลับไปนอนกอดเมียที่บ้านซะ
ขอบคุณครับ
เป็นไง หาเรื่องดีนัก ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถแล้วทีหลังอย่าทำให้ฉันปวดหัวอีก
มีเมียเด็กก็อย่างเงี้ยแหละเนอะจริงไหมพวกเราเออ
ใครว่าเมีย คนใช้ต่างหาก
ใช่เหรอทำไมหน้าตาสวยจังเลยอะเนาะหน้าตาดีดี
ไม่มีเงินแล้วยังทำซ่า
ก็คุณนั่นแหละ ลากฉันมาจนฉันลืมหยิบเงินติดตัวมาด้วย
ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าไม่มีเงินก็หัดเจียมตัวซะบ้าง นี่ก็ดึกมากแล้ว กินเข้าไปก๋วยเตี๋ยวเนี่ย หรือว่ากินไม่เป็นอีก เราจะนอนที่นี่คืนนี้
เรื่องของคุณ ฉันจะนอนในรถ
ที่นี่เขามีระดับ เขาไม่ให้ใครมานอนในรถหรอก อย่าให้ฉันต้องนับหนึ่งถึงสิบนะ รีบลงไป หนึ่ง สอง สาม เอารถไปเก็บให้ด้วย
ครับท่าน
นี่ ถ้าไม่ไปจะมีจูบนะ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีค่ะท่าน
เอาห้องเดิมนะครับ
กระเป๋าแล้วครับท่าน
วันนี้ไม่มีกระเป๋าแค่แวะมาหาที่นอนเฉย
อย่ามาพูดบ้าๆนะ เรื่องอะไรจะมาหาที่นอน
เอ้า แล้วเธอคิดว่าฉันจะพาเธอมานั่งหลับในโรงแรมได้ไงฮะ เดี๋ยวหาเด็กเจ๋งๆให้สักสองคนนะ ได้ครับ ครับ
กุญแจห้องค่ะ
ผมครับ
นี่ คุณเข้ามาทำไมอ่ะ
ฉันก็เข้ามานอนนะสิ ถามแปลก
ไม่นะ ฉันไม่นอนห้องเดียวกับคุณ
ไม่มีตังค์ต้องรู้จักเจียมตัวเข้าใจไหม ค่าห้องเนี่ยฉันเป็นคนจ่ายเงินนะ
คุณก็ไปจ่ายใหม่สิ เราต้องนอนกันคนละห้อง
รู้จักคำว่าประหยัดบ้างไหม นอนห้องเดียวกันนี่แหละ ประหยัดทั้งเงิน ประหยัดทั้งผ้าห่ม
ในที่สุดคุณก็เผยธาตุแท้ออกมาจนได้ อย่าเข้ามานะ ฉันสู้คุณจริงๆด้วย
ก้มดูสารรูปตัวเองซะบ้าง เสื้อผ้ามอมแมม หน้าตาก็มันแผลบ ผมเผ้าก็ยุ่งเหยิง และที่สำคัญนะ ผอมอย่างกับนางโอลิฟเมียกะลาสีป๊อปอายยังไงอย่างนั้น ใครเขาจะปล้ำเธอลง
นี่ อย่ามาดูถูกฉันนะ ปล่อย ปล่อยนะ
ช่างเป็นผู้หญิงที่ขาดความดึงดูดผู้ชายที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมาเลยเนี่ย ยันเด็กเลี้ยงแกะเอ้ยอย่าสำคัญตัวเองผิดคิดว่าตัวเองเป็นทูมไรเดอร์หน่อยเลย ดูสิ อะไรอะไรของเธอมันก็มีอยู่แค่เนี้ย
คนมันบ้า ปล่อยนะปล่อย ปล่อยนะ
และ ขี้แพ้ เหม็น นี่เยโอลิฟ รีบไปอาบน้ำเลยนะไปไปชิวชิวชิว
ปล่อยนะ
ของที่สั่งครับท่าน
ขอบใจมาก เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ไอ้เงินนั่นก็เก็บไปเลยนะ ปิดประตูให้ด้วย เราสองคนเนี่ยอยากจะอาบน้ำด้วยกันเต็มแก่แล้ว
คุณพูดว่าอะไรอ่ะ ใครจะอาบน้ำกับคุณไม่ทราบ
เอาละเอาละเลิกเถียงกันสักที เอา รีบไปอาบน้ำจะได้ออกมานอน
ไม่มีเตียงเดียวอ่ะ ฉันไม่นอนเตียงเดียวกับคุณ ฉันนอนในห้องน้ำก็ได้
จะนอนในห้องน้ำกันเหรอ
ใช่
ได้
จะทำอะไรฉันปล่อยนะ จะทำอะไรปล่อย ปล่อยฉันนะ ทำอะไร ทำอะไร ปล่อยนะ
ใครว่าฉันอยากจะนอนเตียงเดียวกันกับเธอ ฉันจะนอนที่โซฟา ข้าวของของเธอ
ไอ้บ้า ไอ้คนใจร้าย ไอ้ใจร้าย
ฮัลโหลโจ นี่สลันพูด ฟังนะ มีเรื่องจะให้จัดการหน่อย ผมต้องการสืบหาตัวไอ้สารเลวตัวหนึ่ง ตอนนี้เข้าใจว่ามันอยู่บนเครื่องบิน แต่อีกไม่นานคงถึงนิวยอร์กละ จับตาดูมันไว้ให้ดี แล้วคอยรายงานเรื่องของมัน มันชื่อไอ้ละวี สมศักดิ์เหรอ ผมต้องการให้คุณติดตามดูพฤติกรรมของผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่งที่มาจากกรุงเทพ ตอนนี้เข้าใจว่าถึงซิดนีย์แล้ว ผู้หญิงชื่อนุสรา ผู้ชายชื่อวีระ
ฉันรู้ตัว ว่าเธอคงไม่ให้อภัย